สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่านะครับ มือถือนะครับ ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ คือเปิดตัวน่าจะเป็นเปิดตัวใน global นะ ในในเมืองไทยไม่แน่ใจว่าเปิดแล้วจะนำเข้ามาขายเลยไหมนะครับ ในตัวของ Poco F F สี่ GT นะครับ ในตัวตรงนี้ poco F สี่ GT เนี่ย ตัวนี้จะเป็นการเปิดตัวที่ใช้ ซี พี ยู คือ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ ในตัวท็อปและของ Android ในโลก Android เนี่ยแปด Gen หนึ่ง ตัวนี้ท็อปและ แล้วก็ราคาเนี่ย หลายๆคนเนี่ยน่าจะลองว้าวนะครับ เพราะว่าถ้าลองถ้าถ้าเฮียลองเปรียบเทียบเนาะในตัวของแปด Gen หนึ่ง ในถงถูกที่สุดนะตอนนี้น่าจะเป็น Motorola นะครับ Edge Edge Pro Plus มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในตัวของของ Motorola ที่เป็นแปด Gen หนึ่ง ราคาประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ ในตัวของ Poco ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เขาให้ตัวของอ่าตัวเทคโนโลยีใหม่ในการระบายความร้อน เพราะว่าแปด Gen หนึ่ง เนี่ยร้อนนะครับ หลายๆค่ายก็ทำการพัฒนาเรื่องของตัวของระบายความร้อน มากให้มันใหญ่ขึ้นในพื้นที่นะครับ ในตัวของเนี้ยมีคนคาดว่าน่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุด แต่ถามว่ามันคงไม่ใช่เปิดมาในราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย แน่นอน เฮียเดาเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งพอต้องเราต้องย้อนไปที่อ่า Poco มีอยู่ตอนนี้มีอยู่สามซีรีส์ถูกปะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เนี่ยถูกที่สุด ถ้าจำได้คือเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าจำไม่ผิดนะณตอนนั้นคือ Snap แปดสี่ แปดสี่ห้า มั้งใช่ปะเออนั่นนะว้าวเลยทุกคน แต่ว่าตอนนั้นอะ เอฟ หนึ่ง อะมีความรู้สึกว่าหลายๆคนซื้อไปมันยังแบบก้องแก๊งแล้วก็ด้วยว่า ซี พี ยู แรง แต่ในสมัยนั้นนะเป็นของเสี่ยวหมีอยู่นะครับยังยังยังเสี่ยวหมียังดูแลอยู่ มันก็ทำให้รู้สึกกองแกง แล้วก็ผ่านมาที่ เอฟ สอง เอฟ สอง เนี่ยที่เฮียไปหาข้อมูลมา เอฟ สอง จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย มั้งถ้าจำไม่ตอนนั้นทุกคนบอกโอ้ออกมาแพงขนาดนี้ใครจะซื้อนะครับ แบรนด์ Poco เนี่ยเป็นแบรนด์รักเป็นแบรนด์ที่สายวิ่งงานเนาะ ไลน์แมนโรบินตอนนี้เป็นแบรนด์ที่สายไลน์อ่าไลน์แมนกับโรบินเนี่ยเป็นเป็นมีความต้องการมากๆนะครับในในจังหวัดที่ยังเป็นกดงานอยู่นะสำหรับไลน์แมนยังเป็นความต้องการมากๆแล้วก็ในส่วนของ เอฟ สาม ที่ปัจจุบันเนี้ยยังยังไอ้นี้อยู่ที่เฮียใช้อยู่ก็คือ เอฟ สาม เปิดตัวมาเริ่มต้นที่ เก้าพัน เหมือนกัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันรู้สึก แต่ว่ามันใช้ตัวของ Snap แปดเจ็ดศูนย์ ไอ เอฟ สอง เนี่ยที่เปิดมาแพงตอนนั้นเป็น แปดหกห้า นะครับ แล้วก็เป็น แปดเจ็ดศูนย์ เฮียคิดว่าคราวนี้เป็นเลขคู่อีกแล้ว ราคาน่าจะโดดไปที่ประมาณสัก เฮียว่ามันน่าจะไม่ห่างจากตัวของ ที่ถูกที่สุดนะปัจจุบันนี้ที่เป็น แปด Gen หนึ่ง แน่นอน แปด Gen หนึ่ง ที่แพงที่สุดน่าจะเป็นปก อ่า Oppo Find Find ห้า เอ็กซ์ ห้า แล้วก็จะเป็น Mi สิบสอง แล้วก็เป็น Realme อะไรวะ จี ที อะไรวะ จี ที สาม หรืออะไรสักอย่างที่เป็น แปด Gen หนึ่ง เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มาที่ Motorola นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัว Poco F เอฟ สี่ จี ที นี่แหละ ที่กำลังจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ จะเป็น global เพราะว่า ทำไมถึงบอกว่าเป็นเปิด global เพราะว่าเพจ Poco Global เป็นคน โพสต์ข้อมูลนี้ใน Twitter ก็เลย เฮียก็เลย <coughs> คิดว่าจะเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่ ก็ต้องรอลุ้นกันไป เพราะว่า สายกดงานนะครับ มีความต้องการเป็นอย่างมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน หรือโรบินที่ราคาน่าจะ ลองว้าว แต่ก็คงไม่ได้ถูกเวอร์อลังการ เพราะว่า ไอในส่วนของ มือถือที่เอาไว้กดงานเฮียไม่ได้มองถึงสเปคอย่างอื่นเลย มองถึงเรื่อง ซี พี ยู ล้วนๆเลย นะครับ ไม่ได้มองว่าหน้าจอคุณต้องดี อ่า ตัวของ body คุณต้องแหลม เฮียไม่ได้มอง เฮียมองว่าถ้าคุณ ซี พี ยู คุณมาแรง ราคาที่สมเหตุสมผล แค่นี้เป็นทางเลือกของไรเดอร์ทั่วประเทศที่ประเทศไทยกำลังเล่นกันอยู่ นะครับ ราคาขึ้นลงตอนนี้สำหรับมือถือเสี่ยวหมีกับโปโก้เฮียคิดว่าเป็นราคาที่ขึ้นลง มีส่วนของไรเดอร์ ไลน์แมน และโรบินฮูดไปเป็นมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีการซื้อขายอยู่ตลอดเวลา มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลา ในแมนของโปโกะและเสี่ยวหมีที่เป็นรุ่นที่มี ซี พี ยู ที่แรงที่สุดณตอนนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นมีสิบ ที Pro มีสิบเอ็ด ที Pro มีสิบสอง เขาจะไปเน้นตรงที่เป็นมีสิบ มีสิบ มีสิบ ที Pro กับมีสิบเอ็ด ที Pro ซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันเป็น ในฝั่งของ อ่า ตระกูลที่ราคาย่อมเยา คนก็จะไปจับจ้องราคาที่ย่อมเยาคือมันจะถูกกว่าพวกตระกูลมี่ สิบเอ็ด มี่สิบ มี่สิบสอง ณ ณ ตอนที่เขาเปิดตัวถูกปะโปโกะเป็นก็เป็นแบรนด์ลูกของเสี่ยวหมี่ถูกไหม ราคาก็จะย่อมเยาลงมาแล้วมันจับต้องได้ แล้วก็ พอออกเปิดตัวมาได้สักพักหนึ่ง มันก็จะมี ROM ROM โมออกมา custom ROM ที่สามารถเอามา root อ่าเอามาดัน ROM เอาไม่ใช่เอามาดัน ซี พี ยู เพื่อให้เครื่องแรงได้เยอะแยะมากมาย มันเลยทำให้แบรนด์ของ Poco กับ Xiaomi เนี่ยราคาที่ประเทศไทยเนี่ยขึ้นลงเพราะไรเดอร์ มากกว่า เพราะอะไรไรเดอร์ LINE MAN ตอนนี้มีไปทั่วประเทศแหละ มีครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแหละ คุณลองคิดดูว่าถ้าไรเดอร์อย่างกรุงเทพเนี่ย สมมติว่าเฉลี่ยไรเดอร์ทั่วประเทศมีอยู่สักเฮียว่าก็ไม่น่าจะต่ำกว่าในกรุงเทพอ่ะ ไม่ต่ำกว่า สองแสนถึงสามแสนคนทั่วประเทศเฮียคิดว่าสุ่มๆมั่วๆนะ เราลองกดเครื่องเลขก็ได้ สมมติว่า เอาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกแล้วกัน อ่า คูณด้วยสัก ไอ้เจ็ดสิบหกจังหวัดไม่รวมกรุงเทพรวมสักคูณหนึ่งพัน เฉลี่ยแล้วอ่ะจังหวัดละหนึ่งพันคน เฉลี่ยนะ สมมุติว่าอ่ะ เจ็ดเจ็ด คูณหนึ่งพันแล้วกันอ่ะสมมุติว่าอ่ะ เดาเลยว่าเฉลี่ยละหนึ่งพันต่อหนึ่งพัน เฉลี่ยละหนึ่งพันต่อหนึ่งจังหวัดในประเทศไทย ก็จะมาสัก เนี่ยเกือบแสนคนทั่วประเทศ แล้วถามว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ได้แสนแน่ๆเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หลักพันแน่ๆมันเป็นหลักหมื่นอัพแน่ๆราคามันก็เลยขึ้นลงในตลาดมือสองเนี่ย ราคาก็เลยไม่ได้ลงอะไรมากมาย ถ้าเป็น เป็นเป็นอ่า ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แล้วสามารถโมได้ ราคานี้แบบถ้าเป็นแบบแบรนด์ที่แบบเป็น ซี พี ยู ปกติที่เป็นพวกแบบ Exynos หรือเป็นพวกอ่า MediaTek เนี่ย ราคาจะร่วงไวมาก เพราะว่าไรเดอร์ไม่ได้ต้องการ อันนั้นก็จะไปขายอีกตลาดหนึ่ง แต่ตลาดไรเดอร์เนี่ยเป็นตลาดที่พอมือพอมือถือใหม่มาปุ๊บเนี่ย ไรเดอร์หลายๆคนเฮียคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กระโดดเข้าไปซื้อใหม่ทันที กลับไปไปเปลี่ยนโทรศัพท์เพราะอะไร เพราะทุกคนต้องการได้มือถือที่เร็วและแรง แล้วได้งานก่อนใคร แน่นอนนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค วันนี้มาพูดเพียงเท่านี้แหละ มาอัปเดตข่าวสารเรื่อง poco f4 gt แล้วก็ เลยเถิดมาถึงการขึ้นลงของราคา ของมือถือ Poco กับ Xiaomi แล้วกันในประเทศไทยนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนดูได้ สวัสดีครับ